เดือนแห่งความวุ่นวายของบาร์เซโลนาเพราะนอกจากจะมีปัญหาเรื่องคดีเนเกรายังมีประเด็น Financial Fair Play ที่แก้ไม่ตก ล่าสุดยังมีประเด็นที่ส่งผลถึงอนาคตที่สำคัญที่สุดผ่านนักเตะที่อาจจะเป็นยุคสมัยของทีมอย่างเจ้าหนูปาโบ มาติน ปาเอส กาบีราหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของกาบีพอล่าสุดฝั่งลาลิก้าได้รับชัยชนะจากกรณีที่อุทธรณ์ว่าบาร์เซโลนายื่นเรื่องลงทะเบียนกาบีไม่ทันตามเส้นตายที่กำหนดเอาไว้ นั่นทำให้กาบีกลับไปใช้สัญญาเดิมที่เซ็นกันไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบ ซึ่งมีเงื่อนไขอนุญาตให้แข้งวัย สิบแปด ปีจะสามารถย้ายแบบฟรีๆได้ในซัมเมอร์นี้ แน่นอนว่านอกจากเรื่องสัญญายังรวมถึงหมายเลข หก ที่กาบีได้รับการส่งมอบจากบาร์ซ่าก็จะถูกยกเลิกไปด้วยนะครับ โดยอาจจะต้องกลับไปใส่หมายเลข สามสิบ ตามเดิม แต่ก็มีข่าวว่าบาร์ซ่ากำลังอุทธรณ์เรื่องนี้อย่างเต็มที่ แต่ถ้ามันเกิดไม่สำเร็จขึ้นมาล่ะอนาคตของกาบีจะไปอยู่ที่ไหน ดังนั้นวันนี้ทีมงาน FootballMax ขอพาทุกท่านไปวิเคราะห์ดูกันสักหน่อยว่าสโมสรไหนจะเหมาะสมกับกาบี หากเกิดเหตุการณ์ที่บาร์ซ่าต้องสูญเสียเพชรเม็ดงามคนนี้ในช่วงซัมเมอร์ไปจริงๆ จะเป็นทีมที่ท่านเชียร์หรือไม่ตามไปดูกันได้เลยครับฝากเสื้อยืดไซส์สตรีทแบรนด์เทนนี่ for everyone every day เสื้อผ้าที่ทุกคนสามารถสวมใส่ได้ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติผ้านุ่มสบาย สามารถทนการซักได้ถึง หนึ่งร้อย ครั้ง โดยผ้าปกติจะซีดจะย้วยหลังผ่านการซักไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งนะครับ หากทุกท่านสนใจจะลองหามาใส่กันแล้วแล้วก็ ติดต่อได้เลยที่ Facebook และ Shopee search เลยเทนนี่เชิญนะครับ ทีมที่หนึ่ง Manchester City หากคุณจะต้องออกจากบาร์เซโลนาจะมีที่ไหนดีไปกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกเล่า นอกจากไปอาบแสงแดดที่ชายทะเลนะซิตี้ชอบกาบีมากๆอยู่แล้วนั่นคือสิ่งที่เรารู้นะครับมันไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่เมื่อดูจากพลังงานคุณภาพและสไตล์การเล่นของเขาและทุกอย่างมันน่าสนใจไปหมดโดยเฉพาะการที่กาบีจะได้มีผู้จัดการทีมที่เหมาะสมอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าคนที่จะทำให้นักเตะอย่างเขาคว้าแชมป์ได้ทุกปีสัญญาของอิลคายกุนโดกันใกล้จะหมดลงขณะที่ช่วงเวลาของบาร์นาโดซิวากับซิตี้ก็มาอยู่ในช่วงท้ายแล้วนะครับซึ่งการสูญเสียสองคนนี้ก็เปรียบเหมือนการเสียฟันเฟืองในการเริ่มต้นเกมรุกของทีมไปก่อนที่บอลจะถูกส่งต่อไปยังเควินเดอบรอยที่พร้อมจะจ่ายถึงตัวเออร์ลิงแฮแลนด์แค่คิดว่ากาบีไปสวมอาภรณ์สีฟ้าก็สยองแทนทีมในลีกแล้วนะครับ ทีมที่สองลิเวอร์พูลนี่น่าจะเป็นสโมสรที่ต้องการฐานก้อนใหม่มาฟื้นชีวิตกองกลางให้กลับไปมีพลังงานมากขึ้นเพราะอย่างที่เราเห็นว่าแดนกลางของลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่ายอดเยี่ยมเลยในช่วงนี้มันส่งผลไปถึงใจแฟนบอลที่คาดหวังหนักมากกับซัมเมอร์นี้ที่ปักธงกับจูดเบลลิงแฮมและล่าสุดกาบีก็ทำให้พวกเขานั้นชายตามองอีกครั้งหนึ่งการเซ็นกับจูดอาจจะดูเป็นเรื่องยากในตอนนี้แต่ถ้าคุณลองหลับตาจินตนาการว่าถ้าลิเวอร์พูลมีกาบีและจูดเป็นหัวใจในแดนกลางมันจะทำให้เสียงเชียร์ในแอนฟิลด์แผดกันคอแหกขนาดไหนเมื่อเห็นความสดพลังงานและเทคนิคที่เต็มเปี่ยมตรงกลางแต่ถ้าคิดในมุมที่หวังน้อยลงมานิดนึงที่ต่างว่าบาร์ซ่าเคลียร์ปัญหาไม่ได้แล้วกาบีเลือกมาอยู่ที่ลิเวอร์พูลจริงๆอย่างน้อยๆเขาก็จะเป็นแกนหลักที่ถูกวางเอาไว้เพื่อเสริมเติมแต่งอื่นๆอาจจะถึงขั้นสะกิดถามน้องว่าหนูหนูหนูอยากได้ใครมายืนเคียงข้างกันล่ะจ๊ะมาถึงจุดนี้เข้าใจหรือยังเลยครับว่าลิเวอร์พูลจะต้องการเขามากขนาดไหน ทีมที่สามเชลซีไม่ต้องมีคำบรรยายอะไรให้เสียเวลานะครับเพราะตลาดซื้อขายชั่วโมงนี้ถูกจับตามองราวกับท็อตโบลี่นอนอยู่ในตลาดยังไงอย่างนั้นสิ่งที่เราจะหมายความก็คือใครก็ตามที่เป็นนักเตะระดับท็อปและอยู่ในกระแสตลาดซื้อขายเชลซีของเสี่ยท็อตมักจะเกี่ยวด้วยเสมอถึงแม้ตอนนี้เชลซีจะลุ่มๆดอนๆด้วยฟอร์มนักเตะและกุนซือที่แฟนสิงห์บลูรักที่สุด ประชดเว้ย แต่เมื่อมองไปยังอนาคตสโมสรแห่งเดอะบริดจ์ก็มีทุกอย่างเพียบพร้อม ทั้งคุณภาพของนักเตะที่อายุก็ยังใช้งานกันได้อีกนาน เช่นเวสลีย์ โฟฟาน่า เบอร์โนบาดิชิล เอนโซ เฟอร์นันเดส และคายฮาวเวส การสร้างอนาคตโดยเริ่มต้นที่กาบีน่าจะเป็นอะไรที่ make sense และมีคลาสของเชลซีไม่น้อยเลย คุณภาพตรงกลางของเชลซีตอนนี้มีเอนโซเป็นตัวยืน ส่วนคนอื่นๆก็ต้องยอมรับว่าหมุนเวียนกันไป แม้จะมีโควาซิชที่ลงมากกว่าคนอื่น แต่ถ้ากาบีมามันก็ไม่มีอะไรยากในการเลือกอีกแล้ว ทีมที่ สี่ ปารีส แซงต์ แชร์กแมงถ้ามันเกิดขึ้นโดยที่เปแอสเชเป็นฝ่ายที่ได้ลายเซ็นของกาบีไปครอง มันจะเป็นอีกครั้งที่ยอดทีมแห่งเมืองหลวงฝรั่งเศสคว้าตัวแข้งบาร์ซ่าไปแบบฟรีๆต่อจากลิโอเนล เมสซี่ พวกเขาแสดงให้เห็นชัดเจนว่ายังคงเติมทีมด้วยคุณภาพนักเตะระดับโลกเหมือนเคย เวลานี้ทีมอาจจะดูมีปัญหาเล็กน้อย ยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าที่หวังเอาไว้ แต่พวกเขาก็ยังคงอันตรายโดยการมี Kylian Mbappe เมสซี่ Neymar และกุนซือที่รู้งานอย่างคริสตอฟ เกาติเย่ แต่ว่าพวกเขากำลังอยู่ในช่วงพักเบรกการซื้อหนัก ซึ่งกาบีก็มาถูกเวลาพอดี การเติมกาบีเข้ามาจะช่วยสร้างทีมรอบๆตัวเอ็มบัปเป้ได้เป็นอย่างดี รวมถึง เปแอสเชก็เริ่มให้ความสนใจในเรื่องของช่วงวัยของนักเตะมากขึ้น เห็นได้จากการดึงวิตินยากองกลางดาวรุ่งชาวโปรตุเกสเข้ามา หรือการผลักดันวอร์เรนซาอีเอมิรีขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้ พวกเขาปูทางอนาคตไว้บ้างแล้วนะครับ ทีมที่ ห้า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดความขยันบ้าดีเดือดในการเล่นของกาบีก็มีบางส่วนที่ทำให้หวนถึงนักเตะอย่างพักจีซองอยู่เหมือนกัน พลังงานที่ทีมต้องการมานานยิ่งเวลานี้ที่ยูไนเต็ดมีคาเซมิโร่คอยหยุดเกมรุกของคู่แข่งแฟนปีศาจแดงก็ต่างพูดกันว่าอยากได้แบบนี้อีก แน่นอนว่าคนส่วนมากรู้ว่ากาบีค่อนข้างห้าวและเล่นบอลอันตรายนะครับ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือคุณภาพในการเคลื่อนที่และการขึ้นเกมที่ดีและแม่นยำแถมยังเล่นได้สารพัดตำแหน่งตั้งแต่กองกลางไปยันปีกทั้งสองฝั่งก็อย่างที่บอกแล้วแหละครับว่าเขานั้นเหมือนกับพักจีซองจริงๆไม่มีเหตุผลอะไรที่แมนยูไนเต็ดจะไม่สนใจข่าวคราวของกาบีในช่วงนี้เลย สโมสรที่ หก บาเยิร์น มิวนิค บาเยิร์นจะรักกาบีแน่ๆ หากเขาเลือกที่จะย้ายสู่เยอรมันเพื่อสมทบกับเด็กมหัศจรรย์อีกคนอย่างจามาล มูเซล่าและฮาซานซาริฮามิซิชก็จะสบายมือกว่าเดิมเมื่อกาบีจะไม่มีค่าฉีกสัญญา หนึ่งพัน ล้านยูโร และหนนี้จะเซ็นฟรีๆด้วยซ้ำแต่สิ่งที่อาจจะทำให้กาบีลำบากมากหน่อยนั่นก็คือพื้นที่ที่เขาจะได้ลงเล่น ต่างมีคนจับจองเอาไว้เกือบหมดแล้ว และตั้งแต่กองกลางที่มีโยชัวคิมมิชกับเลออนโกเรสกาเกาะตำแหน่งเอาไว้แน่น รวมถึงสำรองอย่างไรอันกาเฟนแบกที่ปกติก็ไม่ค่อยจะได้ลงอยู่แล้วนะครับผนวกกับคอนราดไลเมอร์มิดฟิลด์ไดนาโมที่กำลังจะตามมาสมทบทีมจากไลป์ซิกแต่กาบีจะแตกต่างจากกองกลางคนอื่นๆในทีมอย่างแน่นอนในด้านการขึ้นเกมตามสไตล์ของเขาเพียงแต่ Thomas Tuchel จะคิดยังไงหากถึงวันที่ทีมได้กาบีมาจริงๆมากันที่สโมสรสุดท้ายนะครับบาร์เซโลนาแน่นอนว่าสถานการณ์มันยุ่งเหยิงสุดๆที่บาร์เซโลนาแต่ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรต่างใจเย็นกว่านั้นเพราะเขาเชื่อว่าต่อให้กาบีต้องการเป็นฟรีเอเย่นเด็กหนุ่มคนนี้ก็จะอดทนรอให้บาร์ซ่าเซ็นกับเขาใหม่อีกครั้งแน่นอนมันไม่มีเหตุผลอะไรที่กาบีจะรอไม่ได้มันไม่ใช่เกมฟุตบอลที่เมื่อนักเตะหมดสัญญาจะถูกเกมล็อกเอาไว้ไม่ให้เซ็นกับทีมเดิมเพราะการที่เขาเป็นฟรีเอเย่นไม่ได้เกิดจากการทะเลาะกันบ้านแตกจนกลับมาเซ็นกันไม่ได้นะครับและมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะดึงตัวเองออกจากทีมที่เหมือนบ้านหลังที่สองมีเพื่อนซี้ในแดนกลางอย่างเปดรีอยู่เคียงข้างแถมอนาคตของบาร์ซ่าในมือซาบีก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเหล่าอาซูกราน่าอย่าได้กังวลยังไงกาบีก็คือคนของเรา ทางเลือกอื่นๆนอกจากนี้เอาจริงๆอยากพูดถึงมาดริดนะครับแต่มันก็โคตรจะเป็นไปไม่ได้เลยที่กาบีจะเลือกหักกับแฟนบาร์ซ่าทั่วโลกและทำตัวเหมือนกับหลุยส์ฟิโก้ถึงแม้เขาจะไม่ใช่เด็กท้องถิ่นแต่ช่วงเวลาหลายปีที่ลามาเซียก็ทำให้เขาซึมซับความเป็นบาร์ซ่าเข้าไปเต็มขั้นแล้วสถานการณ์นี้มีอัปเดตอยู่ตลอดฉะนั้นรอดูกันดีกว่านะครับว่าบาร์ซ่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax